ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามใครก็ขอโทษขออภัยเนาะค่ะยังไงก็ขอขอบคุณทุกๆท่านเนาะค่ะเนาะขอบคุณ ขอบคุณด้วยใจขอบคุณทั้ง เอฟซีด้านบนด้านบนนะคะรถสปอร์ตคันงามๆทุกคันที่มาจอดทิ้งไว้ให้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็ พี่ๆน้องๆของเฮาสุขุสุคนเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆเอ้าไม่ก็ได้จะมา สิมาเป็นอหย่างตบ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 ย่ำนี่ ขอบคุณจริงๆนะคะขอบคุณ ขอบคุณ ทุกทุกท่านด้วยใจเนาะค่ะเนาะถ้าเกิดชอบในเสียงเพลงของ Sue DK ฟรีสไตล์เนาะค่ะเนาะ อย่าลืมเข้ามาฟังกันอีกเด้อค่ะ กะ ทำ ส่วนมากเนาะค่ะเนาะถ้าบ่มีธุระติดติดธุระอีหยังเนาะเฮาก็สิเปิดสถานีของเฮาตลอดทุกมื้อเนาะค่ะเนาะ ก็สิอยู่ระยะประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณขอบคุณอีกรอบนะคะขอบคุณด้วยใจขอบคุณป้าแมวนะคะที่อยู่ตั้งแต่เริ่มต้น จนกระทั่งจบรายการเลยนะคะเนาะ ก็ยังไงก็ ขอให้ นอนหลับฝันดีนะคะป้าแมวขาแล้วก็น้องฮักแพงด้วยทางยุโรปนะคะฝันดีฝันดีทุกคนทางยุโรปพูดอย่างนี้แล้วกัน ทางเมืองไทยก็ น้องแสงดาวน้องแสงดาวสิไปเฮ็ดอีหยังถามเนี่ย น้องแสงดาว ตื่นขึ้นมาตีสามครึ่งนี่สิไปทำอีหยัง ขอบคุณพี่สมหมายด้วยนะคะ <laughs> ถ้าไม่ออกมาก็ลืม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 ไปแล้วนั่นน่ะพี่สมหมายเนาะเนาะ ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณมากๆ ก็แต่ยังไงก็ขอขอบคุณมัดรวมทุกคนเนี่ยนะคะเนาะมัดรวมจริงๆขอบคุณเพราะว่าตอนเข้ามาก็ทักแล้วนั่นก็คือ เนาะ บ๊ายบายนะคะ